อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอเป็นคลิปสั้นคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการตั้งค่าอ่า กราฟิกกับไจโรสโคปนะครับ เดี๋ยวเริ่มเราเริ่มกันที่กราฟิกก่อนแล้วกันนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ตั้งค่าครับ กราฟิก and เสียง เห็นนะครับว่าต่อสู้ล็อบบี้แล้วก็บ้านไหมครับ ต่อสู้ก็คือเนี่ยครับ การที่เราอยู่ใน map ไม่ว่าจะเป็น map ไหนทั้งแบบ arena หรือว่าเป็น map ที่เป็นคลาสสิกนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ทั้งหมด ผมแนะนำให้ตั้งกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล ส่วน frame rate ให้ดึงมาที่สูงสุดครับผม ส่วน ตรงสไตล์ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองให้เทียบความต่างดูนะครับ อันดับแรกอันนี้คือ Movie ครับ อ่ะ ต่อไปเป็น soft ผมขออนุญาตไล่จากหลังมาข้างหน้านะ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นดูนะครับ ต่อมา เป็น realistic ปึ๊บ จ้าซะเหลือเกิน ก็จะออกดูขาวๆหน่อยนะครับวันนี้ ตรงนี้ก็จะแบบดูเหมือนสมจริงหน่อยละมั้งนะครับ ตามชื่อ ต่อไปเป็นสีสันสดใส อันนี้เป็น ตัวที่สามารถมองเห็นคนได้ง่ายที่สุด แล้วก็คนนิยมใช้เยอะที่สุดนะครับ อืม เพราะว่าตัวละครของเราอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ค่อยสีกลืนกับธรรมชาติเท่าไหร่ ยกเว้นไอชุดพรางนะครับ ที่เป็น ghillie suit ต่อไปเป็นแบบ คลาสสิกนะครับ คลาสสิกก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมามันจะมีด้านล่างอีกที่เป็นการตั้งค่าแบบความละเอียดของภาพครับ ผมปรับไปที่คูณสี่คือชัดที่สุด แต่เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูระหว่างคูณสี่ดูนะ ความชัดก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นคูณสอง ปึ๊บ ประมาณนี้ครับผม อ่า ต่อไปเป็นปิดเลย ปึ๊บ นี่คือปิดเลยนะครับ ซึ่งความต่างของมันในการใช้ทรัพยากรของเครื่องก็เยอะพอสมควรนะ ปิดเลยหรือคูณสองอ่ะ ผมแนะนำว่า ควรเป็นมือถือที่สเปคไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ หรือว่าเป็นเครื่องแรงๆก็ได้ครับ แต่เปิดคูณสองไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อน ของผมเองก็เป็นสเปคระดับกลางๆนะครับ ไม่ได้สูง ผมก็จะเปิดไว้ที่คูณสองหรือไม่ก็คูณสี่ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้คือคูณสี่กลับมาปกติละ ต่อไปครับ ไอ้ตรง frame rate เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูแล้วกัน อันนี้หกสิบเฟรมนะ คือสูงสุดแต่ว่าเฟรมในเกมตรงนี้อาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้โปรแกรมยิงจอโทรศัพท์เข้าไปหาคอมอยู่ ไม่ได้ใช้ผ่านสาย เอช ดี เอ็ม ไอ โดยตรง ไป Ultra ครับ Ultra ประมาณ สี่สิบห้า เฟรมครับ อ๋อเดี๋ยวผมเปิดตัวเทียบเฟรมให้ ปึ๊บ อ่ะ ตรงคำว่า เอฟ พี เอส อันนี้คือ สี่สิบ เฟรมนะครับ ลองวิ่ง ก็อยู่ประมาณ สี่สิบ เฟรมนะครับ สำหรับ Ultra ต่อมาสูงก็น่าจะสัก สามสิบ เฟรมครับ อ่ะ เห็นไหม สามสิบ ต่อไปปานกลาง แต่ส่วนใหญ่คงปรับ หกสิบ กันหมดแล้วครับ ปานกลางเหลือ ยี่สิบ แล้วก็ประหยัดพลังงาน เหลือ สิบเก้า นะครับ ปวดหัวตายเลยงี้ <laughs> ขออนุญาตกลับมาเป็นสูงสุดแล้วกันนะครับ อ่ะ กลับมา หกสิบ เฟรมแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าไจโรสโคปกันครับผม ตอนนี้ปืนที่ผมใช้อยู่ก็เป็น เอ็ม โฟร์ คูณสาม ของแต่งทั่วไปนะครับ คอมเพนเซอร์ กิฟสามเหลี่ยม แม็ก แล้วก็ท้าย เดี๋ยวผมจะตั้ง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ความไวของไจโรสโคปครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ อันนี้อธิบายก่อน ซึ่งในคลิปที่แล้วผมก็อธิบายไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ด้านข้างนี้ให้ จะเป็นวิธีการฝึกคุมปืนด้วยนะครับ คลิปนั้น แต่ว่าคลิปนั้นไม่ได้บอกเรื่องความเร็วของการตั้งค่าไจโรสโคปว่าควรตั้งไว้ที่เท่าไหร่ อันนี้คือค่าที่ผมตั้งไว้ทั้งหมดนะครับ ความไวไจโรสโคปตัวที่ขึ้น scope มาแล้วเรายังไม่ได้ยิงนะครับ จะเป็นความเร็วนี้ ส่วนต่อมาด้านที่สอง เลื่อนลงมานะครับ จะเป็นความเร็ว scope เมื่อเรายิงแล้วครับ อันนี้ผมตั้งค่าแยกไว้นะครับ มันสามารถเปิดแยกได้ว่าเราจะใช้แบบแยกหรือว่าจะใช้แบบด้านบนนี้เลย ถ้าเกิดเราจะใช้รวมให้เรามาปิดตรงนี้ครับ เห็นคำว่าปิดปะ แต่ผมขออนุญาตเปิดไว้นะครับ เพราะว่าไม่ชินในการปิดจริงๆ ในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราไปลอง test ในค่า default ที่เขาให้มาก่อนนะครับ ตรงคำว่าปานกลางปุ๊บ มา อันนี้คือค่า default ที่เขาให้มานะครับ เล็งแล้วก็ยิง อ่ะ นี่ไจโรอย่างเดียว โอ้จอผมถึงกับหมุนเลยอะอันนี้ผมใช้นิ้วลากด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปลองไม่ใช้นิ้วลากครับ ไจโรล้วนเลย กดไม่ลงนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราลองกลับไปที่ความเร็วของผมกัน จุดที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวอันแรกมาดูกัน ที พี พี แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งก็คือความเร็วที่เรา เลื่อนจอครับ ยิง ยิงขณะเลื่อนจอโดยที่เราไม่ได้ขึ้น scope ใช้เป้าเล็งปกติเลย เอฟ พี พี ก็เหมือนกันแต่แค่เปลี่ยนจาก ที พี พี เป็น เอฟ พี พี เผื่อใครยังสงสัยระหว่าง เอฟ พี พี กับ ที พี พี คืออะไรครับ อันนี้คือ ที พี พี อันนี้คือ เอฟ พี พี งงไหม เลื่อนจอซ้ายขวา เดี๋ยวผมลองยิงแล้วเลื่อนนะ อันนี้คือความเร็ว ที่เลื่อน ของ เอฟ พี พี ต่อไปเป็น ที พี พี นะครับ อ่ะ อ่ะครับ อันนี้คือความเร็วตรงเมื่อกี้ที่ผมบอกไป ก็คือตรงนี้ครับ อันนี้ ในส่วนต่อมา Red Dot Holo ก็อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สองร้อย กล้องขยายคูณสอง หนึ่งร้อยหกสิบหก คูณสาม แปดสิบห้า คูณสี่ เก้าสิบ คูณหก สี่สิบ แล้วก็คูณแปด ยี่สิบห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวเผื่องง ผมทำให้ดูแล้วกัน อันนี้ครับ คือความเร็วอันเมื่อกี้ เราขึ้น scope มา แล้วเราหมุนจอ ขยับจอ อันนี้คือความเร็วนี้ครับ แต่ถ้าเรายิงเมื่อไหร่ มันจะสลับไปใช้อันล่าง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับ นี่ อันนี้คือด้านบนเราจบไปแล้วครับ ต่อมาด้านล่างปุ๊บที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ ที พี พี แบบที่ไม่ใช้ศูนย์เล็งแล้วยิงก็คือเมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะครับ รวมถึง เอฟ พี พี ด้วย ส่วน Red Dot ทุกคนก็น่าจะใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันหาง่ายเนาะ กล้องขยายคูณสอง อ่ะอย่าง Red Dot ผมขอโทษแล้วกัน ผมลืมบอกผมตั้งไว้ที่เท่าไหร่ Red Dot สามร้อยสามสิบเก้าคูณสอง สามร้อยสามสิบแปด จริงๆ สามร้อยสามสิบเก้า เท่ากันเลยก็ได้ครับ <laughs> คูณสามคือ สองร้อยห้าสิบหก อันนี้รู้สึกจะไวไป ปกติผมจะใช้อยู่ประมาณ สองร้อยสิบห้า ครับ คูณสาม คูณสี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คูณหก อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็คูณแปด อยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าถ้าเกิดผมใช้ความเร็วปกติของผม แล้วจะลองลดกับเพิ่มดูมันจะต่างกันยังไง อันนี้คือคูณสาม ความเร็วไจโรหนึ่งร้อย เอ้ย สองร้อยสิบห้า นะครับ อ่ะ อันนี้คือผมกดจอลงไว้นะ จากเดิม เดี๋ยวผมจะดึงจอกลับเข้ามาให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะ อ่ะ เดี๋ยวลองอีกที อ่ะ จะอยู่ประมาณนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มความเร็วดูนะครับ การเพิ่มความเร็วทำให้เราคุมปืนในแนวดิ่งได้ง่ายขึ้นครับ แต่แนวข้างอ่ะ ผมบอกเลยว่าถ้ามือไม่นิ่งจริงอ่ะ ส่ายแน่นอน เดี๋ยวเราปรับไปที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เอาสัก เอา สองร้อยเก้าสิบ เลยก็ได้ ปึ๊บ เนี่ย พอเราลากจอลงอย่างเงี้ยใช่ไหม ในตอนที่เรากดยิงครับ มันจะลากลงง่ายกว่ารอไอ้สองร้อยสิบห้าเมื่อกี้ แต่ว่าถ้าเกิดมือเราไม่นิ่ง ปืนมันก็มีการเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาออกไปนะครับ อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมจะดึงจอกลับมาที่เดิมนะครับ เออ หน่อยเดียวเอง ไม่เยอะนะ ดูนะ แต่เห็นไหม มันมีการออกซ้ายขวาค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าตอนเราดันจอลง มือผมไม่สามารถนิ่งได้ขนาดนั้น ต่อมาเดี๋ยวเราจะลดลงมาให้เหลือสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ ปึ๊บ อันนี้ข้อดีคือปืนจะไม่ส่ายมากครับ แต่เราจะกดปืนได้ค่อนข้างยาก เห็นไหม เดี๋ยวผมจะดันจอกลับมาที่เก่านะ <laughs> ขึ้นฟ้าไปเลย ถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนใช้ไจโรช้าครับ ให้เราเริ่มยิงตั้งแต่ประมาณนี้ครับ อืม ผมจะดึงจอกลับนะ เห็นปะก็ยังไม่ขึ้นฟ้ามากเท่าไหร่ ต่อไปเดี๋ยวลองคูณสี่แล้วกันครับ คูณสี่มันจะอยู่นี่นะ คูณสี่ของผม ผมจะใช้อยู่ที่เท่าไหร่วะ สอง เอ้ย ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ เดี๋ยวผมขอดึงคูณสามกลับมาที่เดิมก่อนนะครับ ที่สองร้อยสิบห้า อ่ะ คูณสี่อยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ตอนนี้ ปึ๊บ จะออกซ้ายขวานิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เดี๋ยวต่อไปผมจะลองยิงแล้ว ดึงจอกลับขึ้นมานะครับ ดึงจอกลับนะ น้อยกว่าคูณสามนิดนึง ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองตั้งค่าเพิ่มไปครับ คูณสี่ เอาขึ้นมาสักสองร้อยสี่สิบแล้วกัน อันนี้ผมก็ว่ากำลังดีนะ สองร้อยสี่สิบกำลังใช้ได้เลย ยิงนะ ปื๊ด แต่ปืนมันออกซ้ายขวาค่อนข้างเยอะครับ ยิงคุมยาก เดี๋ยวผมดึงจอกลับนะ หน่อยเดียวเอง เห็นปะ เนี่ย ข้อเสียคือปืนมันส่ายครับ ส่ายตามมือเราอย่างนี้เลย ต่อมาเดี๋ยวผมจะลดลงมาเหมือนเดิมนะ เหลือร้อยเจ็ด เอ้ย ไม่ได้ เอาสักร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันหนักไป สักร้อยห้าสิบห้านะครับ มา ผมดึงจอกลับนะ สูงกว่าคูณสามอีก ยิ่งสโคปไกลเท่าไหร่ปืนก็จะยิ่งดีดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของปืนเคาะที่เรียกว่า ดี เอ็ม อาร์ นะครับ เอาเป็นมินิแล้วกัน ใส่สโคปคูณหก เดี๋ยวคูณไอความไวคูณหกที่ผมตั้งไว้คือ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมาะกับการใช้ในปืนประเภท ดี เอ็ม อาร์ นะครับ ไม่เหมาะกับการใช้ในปืนที่เป็นประเภท อ่า เอ อาร์ หรือว่าปืนกลทั่วไปนี่แหละครับ ดูนะ อันนี้คือคูณหกนะครับ เดี๋ยวเรายิงแบบ รัวๆเลยนะครับ หนึ่ง สอง ไป ผมดึงจอกลับมาที่เดิมนะครับ ปึ๊บ หน่อยเดียว ดึงจอกลับ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ปืน ดี เอ็ม อาร์ จุดที่จะทำให้เราได้เปรียบมากที่สุดคือนัดแรกเรายิงให้โดนหัวครับ ที่เหลือยิงไปเลย เห็นไหม เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนหัวใช่ไหมนัดแรก แต่ก็มีฟุกยิงเข้าเหมือนกัน ซึ่งไอเนี้ยถ้าเกิดเรา ตั้งไว้ต่ำนะครับ คูณหกอ่ะ ผมตั้งไอตั้งให้เหลือสัก ร้อยหนึ่ง แล้วผมยิงตัวแบบเมื่อกี้นะ คอยดูนะ เห็นปะเข้าหัวเยอะมาก แต่ว่า <laughs> ผมต้องกดจอลงเยอะมากเหมือนกันครับ ซึ่งอันนี้มันระยะยังไม่ไกลเท่าไหร่ มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อเรายิงระยะไกลมากอย่างนี้ ยิงเหมือนเดิมนะครับ ดึงจอกลับนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ คูณหก โอเค กลับมาความเร็วเท่าเดิมแล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วลองยิงดูครับ ค่อนข้างดีดออกซ้ายขวาเยอะนะครับ แต่ เห็นไหม มันไม่ค่อยได้ขึ้นฟ้าเท่าไหร่ ลองอีกที ไม่โดนหัวเลยสักเม็ด แต่มันดีดไม่เยอะครับ ซึ่งถ้าอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่นี่ละ ผมปรับกลับมาหน่อยหนึ่งก็ได้ อย่างตอนนี้มันอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหม เรารู้สึกว่า มัน คุมยากเกินไป ดึงกลับมาให้เหลือสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ แต่ก็แลกกับการที่เราต้องกดจอลงเพิ่ม ดูนะ นี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยิงนัดแรกให้โดนหัว แล้วนัดต่อไปไปเลยครับ อ้าว ขอโทษ เผื่อดึงจอเอาใหม่ ไม่ชิน ดึงจอกลับ ประมาณเนี้ย ต่อมาเป็นส่วนของคูณแปดนะครับ คูณแปด อันนี้ผมแนะนำเลยว่าถ้า เป็นไปได้อะตั้งให้ต่ำที่สุดครับ เพราะว่าเราจะใช้คูณแปดกับปืนที่เป็นประเภท เอส อาร์ หรือ Sniper เอ้ย ทุย Sniper Bolt Action ที่เป็นแบบยิงนัดเดียวแล้วก็ชักนะครับ ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปืนกัน มันอยู่ไหนวะ Sniper Sniper อยู่นี่แน่เลย เอาเป็น เอ ดับเบิลยู ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยน scope นะคูณแปด Sniper ก็มีของแต่งเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นพวกแม็กปลายปืนอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือคูณแปดนะครับ ปึ๊บ สังเกตไหมว่า อันนี้มันคูณหก ผมจะตั้งความเร็วให้มันค่อนข้างช้า ช้ามากๆ แล้วเวลาเรายิงอ่ะ ถ้าเกิดเราตั้งค่าความไวไว้เยอะใช่ป่ะ พอเรายิงปุ๊บเราสะบัด เห็นไหม โดนแฮะ สมมติเรายิง จังหวะเรายิงปุ๊บเราสะบัด ก็ยังโดนอยู่ดี แสดงว่าไม่มีผลอะไรเลยนี่หว่า อ่ะ ต่อมาวิธีการยิง sniper ก็เอาเป้าเนี่ยครับ ชี้ให้อยู่ใกล้ในจุดที่เราจะยิงมากที่สุด แล้วขึ้นเห็นปะมันใกล้หัวมากเลย เนี่ย ขยับหน่อยเดียวเอง แต่ว่าเอาจริงๆผมก็ยังไม่ชินเหมือนกัน เวลาผมเล่นอ่ะ ผมชอบยิงก่อนขึ้น scope นี้ แล้วก็ยิง แนะนำก็คือขึ้น scope ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยยิง ถ้าเกิดยิงก่อนขึ้น scope ไปไหนไม่รู้ เล็งเป้าให้ตรงยิงก่อนขึ้น scope ไปไหนไม่รู้ครับ <laughs> ซึ่งผมยังไม่เชี่ยวชาญพอที่จะแบบขึ้นมาแล้วยิง ขึ้นมาแล้วยิง นี่โดนตัวนะครับ ขึ้นมาแล้วยิง ไม่โดน ขึ้นมาแล้วยิง ไม่โดน ขึ้นมาแล้วยิง ไม่โดน ผมต้องมีระยะนิดนึงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเราจริงๆเราฝึกอย่างนี้ก็ได้นะ ฝึกให้ชิน มันก็อาจจะมีช็อตฟลุกบ้างอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่ากราฟิกแล้วก็ไจโรสโคป อันนี้คือคูณสามนะ เอ้ย คูณสี่ดิ ความเร็วสองร้อยสิบห้า อันนี้คือยืนยิงนะครับ แต่ของแต่งเต็ม อืม เนี่ยครับประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรยังไงก็ ทักมาใน Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับผม ผมเองก็ยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไปละ